จะถอยคันนี้ออกมาครับ ไม่ยังอ่ะ
ฮะ พอดีเลยเสียตัดอยู่
เอานี่พอยี่เป็ดน้ำมันยังเนี่ย ที่เขียวนี่น้ำมันจะเปลี่ยนออกเมื่อนั้นบ่
น้ำมันบอกไข่เลย
น้ำมันเกียร์บ่น้ำมันหยังเรา เดี๋ยวคันนี้ออกมายกดำลองดูครับ ว่ามันจะพอดีไหม รถประกอบขนานแท้ เบ้ยเท่เลยว่ะ เอาคือดับ คือดับ
ฉันเอาลม
ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวบอกให้ใส่แนวเดือด ถ้าจะมีเวลา
ตัวดังอีดีนี่ยังไม่เสร็จ ใส่ไปยกใส่ว่าหัน ฮะ มองยกมันอยู่ใส่ สุดเลยขึ้นสุดเลย <laughs> ขึ้นไม้มึงด้วยขึ้นไม้มึงด้วย โอ้ ยกดำได้เร็วดีครับ สุดแล้ววะเนี่ย
สุดพอดีครับ
พอดีเลยครับเราเฮ็ดไป ปาดตัดมาใส่กันวะ
เอาเขาไปตัดแบบมาเนี่ยรถมาเขาตัวจะเป็นอย่างยัง
มันสุดบ่ล่ะพ่อยี่แดง
สุดพอดีครับ
ฮะ
สุดพอดี
สุดพอดีแมันบ่เนี่ย
พอดีทุกอย่างครับ สุดพอดีครับไปบ้างแม่
คือเจ็บคักเจ็บเนี่ยแท้
เอาตัดออกมาจากแบบเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวมาพอดีเลย
เจ้ามันเฉียงขออยู่เนี่ย
เจ็บจนว่ามีหมึงฟิวนี่ไหม มันเจ็บโพดกระเทียมมีแนวไปห้องมันสิขึ้นดำประสุดดิ
เอาสุดต้นไม้เลยนะ
ฮะ
อันตอนนั้นมันสุดหน่อยนะก้อนข่อยจะเชื่อมข่อยร่องเหรอจะรอบก้อนข่อยจะเอาเหล็กใส่ มันดีแล้วช่องทำนั่นพอดีเลย ถ้าเอาเหล็กใส่พอดีเป๊ะ ก็ต้องเร่งยาก วางฟ้าขึ้นเลย
สวยครับ
อยู่บนขึ้น
เร็วสิเนาะ
บ่ลง ไม่ได้เร่งยากครับปั๊มมันปั๊ม8 ตันเนี่ย
จะว่าหรอก กินเร็วเดี๋ยวจด
ตัว3 มิตรแท้เนี่ยครับ
เลย
มันได้เฮี้ยวเลย
ปั๊มมันกับปั๊มใหญ่ทำสิ
ปั๊ม8ตัน
สวยสวยสวย
ปั๊มแปดตันก็คักพอแล้ว
ปั๊ม3มิตรแท้นั่นเท่าไหร่8ตันมันมาวิ่ง8 6 8เออ
เจ็บมับเลยครับอันนี้
น้ำมันเนาะเดี๋ยว
หม้อบ่ตรงหรอกครับตัวกับพ่อนลิ้น
เจ็บจับมับเลย
สุดพอดี บ่เวลานั้นก็เบิ่งเพื่อนก็บอกมันเงือบๆพอดีมันบ่ไปมันขึ้นไปบ่ได้อีกเพราะว่ามันว้าวไปส้นเนาะน้ำมันก็ตีกลับแล้ว
ครับคือกับยับเลย
ก็ไปแกะจึงมาจากแบบเพิ่นนั่นล่ะเอากระดาษไปแกะ วิธีการเฮ็ดมันก็บ่ยาก
ต้มยาวแล้วก็เสียอะไร
ใช่
โอ้ยเจ้าสายไฟไว้นี่เดี๋ยวบังหัน
ฮะ
มันทับสายไฟเจ้าขาดไปแล้วบัดนี้
จับสายไฟใส่
มี
ไอ้ไฟมันอยู่ทางกลาง มันบ่มีหม่องทับ
ฮะ
มันถือตะคาง
หางมันทับแล้ว
เฮ้ย
นี่แหม
เฮ้ยบาดถือว่าถือตะคาง มันถือตะอันคัสซี่เทียมแหม หมองคือกลางมันโล่งไหมครับ เห็นไหมหมองกลางมันโล่งไหมครับมันมาถือ มันถือตะคาง คางก็ถือตะข้างบน
แม่โบราณสีมันหยุดตัวใส่
เฮ็ดแล้วแล้วเอาไปแล่นมึงดูมื้ออื่นนี่
นี่แหละ
เอาไปแล่นล่องมึงดู
ใส่มันหยุดไหนบ่นี่
ไปนี่แดง
สีนี้
เฮ็ดแล้วแล้วเอาไปแล่นล่องมึงดูมื้ออื่น
แค่นี้พูดเหรอครับ
แนบร้ายเป็นนี่เขาว่าฮอดว่าแอะเลย
จัดการไฟมันแล้ว ตอนบ่ายก็สิได้ว่างสาย ว่าย
เออเอามื้ออื่นตอนบ่ายเอาไปแล่นล่องมึงนี่ได้นี่
อันนี้ยัง
มือ
กล้องยังไม่
ฮะ
มือพุ่นละ
นี่แหละ
เป็นกล้องปอกแปกไฟครับ
โอ้มันมาจากในบัตเติ้ล
ครับ มันต้องเปิดปอกแปกก้อนก่อนสิทำงาน
เออ ปาด
ปอกแปกไฟมันหลุด
ดึงลงดึงตัวนี้เดี๋ยวลง
ระวังนะครับเจ้าเรียน
จัดก็เฮ็ดตัวไหนบ่
ตัวนี้แหละ
เฮ็ดได้ละมุนเข้าไปดึงตักดึงตัก
แต่ว่า ถ้าเฮาประกอบไม่ตัวขานั้นบ่ได้ใส่ดอกครับ เป็นระบบยิงตรงแล้ว เป็นระบบยิงตรงใส่แกนเลย เพราะว่าของอัน ของมานำ3 เมตรมันสิหงายท้องลง เอาแกนนั่นลงราง เขาเลยต้องดึงแบบนี้ต้องมีขาเตะ
อันนี้บ่ต้องใส่
เขาเอามาใส่นี่ถ้าเป็นประกอบ ของข้างนอกเขาจะเอาแกนขึ้นเครื่อง
เฮาบ่ต้อง
แกนเครื่องเวลาดึงสายดำมันจะถีบลง
เอานั่นเลยนี่เอาสายตรงๆมาเลยนี่
อหย่าง
ตรงสายมาเลย
ไอ้หยัง
เอาสายตรงเลยไหม
บ่แม่นเมื่อผมสิอธิบายให้ฟัง
เออ
เจ้ายังไม่ให้เข้าใจผม
ผมหูอยู่
สามมิตรเนี่ยมันเอาตัวเนี่ยกลับลงไปข้างล่าง
อืม อืม
สายนี้อยู่ข้างนอก
อืม
สายน้ำมันเขาอยู่ข้างใน
อืม
ถ้าสร้างบ้านเฮาว่างของเจ้าของผู้ที่เจ้าเอามาเนี่ยเขาจะเอาอันนี้ขึ้นข้างเทิง
อืม
เอาขึ้นข้างเทิงเขาอยู่ต่อสายลงใส่หนีเลยอยู่ลง
อืม
ถ้าเป็นสามมิตรนะมันต้องเอาตัวนี้
อืม
ดันดัน ดันดันลงตัวนี้เขาอยู่ลง
อืม
ดันขึ้นนะดันให้ตกอ่ะเพราะว่าหงายท้อง
อืม
เอามาใส่เขาต้องหงายท้องขึ้นเขาขานี่มันสิบ่ได้ใส่
มันก็ขึ้นอยู่กับอันนั้นดอก
นั่นโยนเครื่อง
ฮะ
ขึ้นอยู่กับเขาสิแปลงขา อันนี้ใส่ ไว้ใส่ทางใด
บ่ได้ครับ
อืม
มันต้องเบิ่งว่าขานี่เขาลงข้างล่างข้างเทิงนี่ตัวนี้
อืม
ถ้าลงข้างล่างต้องใส่ขาตัวนี้ถ้าขึ้นข้างเทิงมันต้องใส่มันจะมาหนีมันอยู่เลยไม่เล่าดึงขาก็ดึงลงอยู่ลงใส่เลย เครื่องมือเจ้าเฮ็ดมาน่ะล่ะสร้างของเขาเฮ็ดนี่มันสร้างของ มันสร้างสาม
อยู่
เข้าใจก็เข้าใจแล้วคือเอากาปูที่นี่เลยสายกับที่นี่น่ะเฮ็ดขาหนีออกมาแล้วก็ยิงลงหนีเลย
อืม อืม
แต่ว่าสามมิตรน่ะเขาหงายท้อง
อืม
เขาเอาตัวนี้ลงล่างมันก็เลยเวลาสายมันน่ะเขาดึงสายน่ะมันสิคม
อืม
คมก็คือต้องกดตัวนี้ลงเข้าใจปะ
อืมอืม
พอเราคมปุ๊บมันก็ยู่ขึ้น
อืม
แต่ว่าเฮานี่กลับแล้วเดี๋ยวนี้ กลับแล้วคือ เฮ็ดขาที่นี่เลยเรายู่ลงเลยเวลาเฮาดึงสายดำอ่ะ
บัดนี้สิถอดอันนี้ออกบ่
ตัวนี้ไม่ได้ใส่ครับถอดออก
เจ้าสิเอาสายตรงใส่นี่เลย
นี่ใส่พี่ครับ
เออหูอยู่
ตัวนี้ไม่ได้ใส่
สร้างอันนี้ขึ้นมานี่เห็นมานี่แนวกิบล็อกใส่นี่
เออครับถูกต้อง
กิบล็อกใส่นี่ปึ๊บแล้วก็ คีบนี่เลย
ยืดสาย ยืดสายแค่นั้นแล้วก็ยิ่ง
สายมันโค้งไว้ใส่บ่เนี่ยโค้งโค้งเอาเลยบ่
ฮะ
โค้งอ้อมมาพี่เอาบ่
เลี้ยวเต้ เบิ่งสายกันผู้มามันยาวเลย พอเรือสายมันเนี่ย ไม่ถอดสายก็ได้แล้วมาให้นะขาไหมไปไว้ไม่ถอดเอาขามันจะถอดต้องไม่สื่อใส่ไม่เลย เอาท่านเนี่ย เอาไหมครับเอาเลย เอาไปยัง เอาไปยัง
ดัดตัวนี้ก็ได้เด้
เออเราก็ได้
เนาะพี่น้อง
เป็นกองของมันรถปิกอัพ
ดัดตัวนี้มัน
แล้วเจ้า
ขึ้นมาจั่งซี้ เห็นเป็น
บอก
กากบาทขึ้นมาจั่งซี้ครับดัดตัวนี้ขึ้นเป็นกากบาทปึ๊บ แล้วก็สร้าง ขายึดมานี่ ใส่สายมานี่ คล้องนี่ปั๊บดึงปึ๊บ ปึ๊บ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 ตรงนี้เลยได้สบายมาก
มันสิเป็นยิ่งตรงแล้วคือเขาเฮ็ดนั่นละ ถ้าสามมิลมันกลับหัว
เฮ็ดนี่สิบ่ง่ายกว่าบ่
ฮะ
เฮ็ดคือผมว่านี่แหม
เอาเฮ็ดแบบสูตรเฮามันง่ายกว่าอยู่แล้วบ่ลงไม่ได้ต่อ ทางหลังนี่ยังรถครับ
ชุดเกียร์ฝาก ขนาดมินิ สวยงามครับ อยากเห็นเป็นหัวสั่นก็ เอาหัวนั่นมาว่างเล่นมาเนี่ย
ฮะ
อยากเห็นเป็นหัวสั่นก็เอาหัวนั่นมาว่างเลยได้เลยเห็นปะ
เพิ่นเขามักแล้วหัวสั่น
<laughs>
เพิ่นมักทุกซี่ ถ้าแต่เราเปลี่ยนหัวแล้ว เขามักหัวสั่น
โอ้พอดีเลยครับพี่น้อง ดำสามมิตรครับวางเข้ากับ เจ้าคุณปู่หัวยาวนี่พอดีเลย
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ พอดีมาก
4 เมตร2 เมตรนี่
สวยเลย
ความยาว4 เมตร ความกว้าง2 เมตรนี่สุดรอบพอดี เจ้าคุณปู่ สันดีเซล
ยกดำได้พอดีเลยครับ
พวกคลาสสิกเลยของเจ้า เดี๋ยวใส่ไฟหัวเก๋งกันย่างเท่เลย เลื่อนไปละใส่ไฟหัวเก๋ง
แจ๋วแจ๋ว
ลงเลยเป๊ะเป๊ะเลยเหรอ
ลงตัวพอดี
ก็เห็นอย่างไร คลาสสิก น่าสนใจ